วิธีตรวจสอบยอดหนี้ใหม่กยศผ่านคอมพิวเตอร์ ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ Google ในช่องค้นหาให้พิมพ์คำว่าตรวจสอบยอดหนี้ใหม่กยศ ให้เพื่อนๆคลิกที่ลิงก์แรกหน้าตาตามในคลิป แล้วคลิกลิงก์ wsa.dsl.studentloan.or.th จากนั้นล็อกอินด้วยเลขบัตรประชาชนและรหัสผ่านที่เราเคยลงทะเบียนไว้ ถ้ายังไม่เคยลงทะเบียน ให้คลิกเลือกลงทะเบียนขอใช้งานให้เรียบร้อย จากนั้นป้อน username และรหัสผ่าน เมื่อเราป้อน username และรหัสผ่านเสร็จแล้วให้คลิกเข้าสู่ระบบ ทีนี้เราก็สามารถตรวจสอบยอดคงเหลือเงินกู้ ว่ามีการปรับลดลงจากเดิมไหม และสามารถตรวจสอบข้อมูลอื่นๆได้นะครับประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ